I be after all story is over ช่วงเวลาที่เหงายอมรับว่าฉันคุยกับคนอื่นอยู่บ้างแต่ไม่มีใครสามารถแทนที่เธอได้เลยก็เพราะไม่มีใครเหมือนกันมันเลยแทนเธอไม่ได้ร้องไห้แทบตายแต่ยังไงเธอก็ไปหาคนเหมือนเธอฉันคง
โอเคครับ ก็ต้องขอกราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านเลยนะครับ วันนี้ผมก็จะมาเปิดการตั้งค่านะครับ ที่ผมเอาไว้หาไฮไลท์นะครับ จะเป็นยังไงไปชมกันเลยนะ อย่างอย่างแรกเลยนะครับ การตอบสนองผมก็หนึ่งร้อยหมดนะครับ ไม่ต้องไปปรับอะไรมากครับ มันก็เหมือนเหมือนกันแหละครับ การควบคุมนะครับ ตามนี้เลยครับ ปุ่มตามนี้เลยนะครับ ผมเล่นสามนิ้วนะครับ กระโดดห้าสิบแปด ปุ่มยิง เจ็ดสิบเก้านะครับ ผมปืนก็ เก้าสิบสาม ตามลี ลี แผ่มึงดิ นี่นะครับ ตามนี้เลยนะครับ เดี๋ยวเพิ่มความสว่างนิดนึงนะครับ จะได้เห็นชัดๆเลย ก็ผมฝึกประมาณหลายเดือนอยู่นะครับ ก่อนที่มันจะเข้ามืออ่ะ มันก็ต้อง โอ้ผมตอนนั้นกว่าจะเล่นได้ก็ลงไปตายลงไปตาย เราก็ต้องมีความพยายามนะครับ ถึงจะเล่นได้นะครับ ดูตั้งค่าที่สอง เฮ้ย ตั้งค่าตามนี้เลยนะครับ แป๊บนึง นี่เลยนะครับ ผมก็ปรับตามนี้เลย เดี๋ยวถ้าคลิปนี้ครบหนึ่งร้อยไลค์ เดี๋ยวผมจะมาสอนตั้งไอวอลเหมือน RUOK แบบพริ้วพริ้วเลยนะครับ นี่ตามนี้เลยนะครับ แล้ว DPI ใครเผื่อใครจะดู DPI ผมไม่ได้ปรับอะไรนะครับ DPI ผมเคยปรับแล้วครั้งหนึ่ง แต่ก็เหมือนเหมือนกันแหละครับ ไหนวะ นี่เลยนะครับ ก็เข้าที่นักพัฒนาซอฟต์แวร์ แล้วเลื่อนเลื่อนมาเลยนะครับ ตามนี้เลยนะครับ นี่เลยนะครับ ความกว้างต่ำสุดนะครับ นี่นะครับ ผมก็ไม่ได้ปรับอะไรมากเลยนะครับ ก็มันอยู่เดิมๆของมันแหละครับ <coughs> นี่ครับ เดี๋ยวผมจะลองปรับดูนะครับ นี่ มันก็จะลื่นๆหน่อยนะครับ แต่ผมขอไม่ปรับดีกว่าครับ ผมแบบนั้นผมก็เล่นเข้ามือแล้วอ่ะ แล้ว ก็ไม่ต้องปรับอะไรมากเลยครับ นี่นะครับ เดี๋ยวตามเดิมเลยครับ ถ้าใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กดติดตามแล้วอย่าลืมกดกระดิ่งด้วยนะครับ เพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆนะครับ สำหรับคลิปนี้ผมก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับ แอปตัดต่อผมตามนี้เลยครับ ผ้ามึงดี ไปแล้วนะครับ เจอกันใหม่คลิปหน้า สำหรับวันนี้ สวัสดีครับ